มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ยายเก่งพาเข้าโคกเข้าป่า สิพามาเก็บผัก เป็นผักติ้วม่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ผักติ้วม่น กินกับลาบ กินกับก้อย กินกับป่น โอ้ยสุดยอดเลยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เข้าป่าเข้าโคกมื้อนี้ ฝนอันตกปล่อยๆ อันบัดนี้เพิ่นก็โป่งเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าวมาเก็บย้านมันแก่ก่อนมันสิบ่แซ่บ ผักติ้วม่นแม่นอยู่ไส อ้าวเสียงไผ เออ <laughs> มาเก็บผักติ้ว เออ เข้าป่าเข้าโคก มาเด้อพี่น้องเด้อข้างทางข้างป่านี่ล่ะ ทางไปนานี่ล่ะพี่น้องจ๋า เด็กน้อยสมัยใหม่เพิ่นก็คือสิบ่ค่อยรู้จักดอกพี่น้องจ๋าแต่คนเฮารุ่นเก่าแหน่เพิ่นก็รู้เนาะ แซ่บคือหยังนี่อ่าเพิ่นสิแซ่บกว่าผักติ้วอีกเด้อพี่น้องถ้าเอาไปแจ่วป่นแจ่วลาบลาบเป็ดลาบไก่สิโอ้มันสุดยอดอีหลีเด้พี่น้องจ๋า กำลังโป่งงามอ้วนรั่วดีพี่น้องโอ้ยกินแล้วมันสิออก อ่า กรอบๆแหม เออมาเก็บไปสองสามเที่ยแล้วพี่น้อง เนี่ยเก่งมากมากๆเลยเบิ่งแหน่ มื้อนี้ขากล้องก็บ่ได้เอามาเด้อพี่น้องเด้อ พาเลาะโคกเลาะป่าเป็นป่าที่สาธารณะ อ่าเพิ่นก็ยังหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อผักติ้วม่นแต่ว่าถ้าผักติ้วซื่อๆนั่น บ่ค่อยยังดอกพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าอั่น ขุดไปปลูกนำบ้านแหมขุดไปปลูกข้างรั้วจั่งซี้มันเลยแบบ อาจจะดับแนวแหมพี่น้องค่ะ แต่ว่าตัวนี้บ่บ่มีคนเอาไป บ่ค่อยเห็นว่ามามาหลอยกลไปจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ อือนี่ แต่ว่าเพิ่นก็เกิดเป็นดอนเป็นหยังดีดีดีเด้อพี่น้องเด้อ ยังหลายอยู่พี่น้องค่ะ นี่ ผู้ใดอั่นมักกินกับป่นจั่งซี้พี่น้องจ๋านี่ เขาสิเป็นป่าเลยเด้ นี่เห็นบ่ นี่ก็แม่น เป็นผักที่อั่นแจ่วป่นแซ่บพี่น้อง ป่นแจ่วกับลาบ ลาบปลา เป็นที่สาธารณะของของหมู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ อืมเพิ่นก็ห้ามอยู่ดอกแบบพวกตัดไม้ตัดหยังจั่งซี้ มาลักเอาไม้เอาหยังจั่งซี้พี่น้องจ๋าเพิ่นก็ห้ามอยู่แต่ว่า ห้ามคนเนาะจั่งใดสิไปห้ามได้ แต่ว่าเขาสิมาลักลอย อั่น ลักเอาตอนใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาลักตัด ไม้ไปนะพี่น้องมันก็เลย ป่าก็เลยเสื่อมโทรม เออพู้นมีแต่รอยตัดเด้อพี่น้อง เป็นไม้หมู่นี่ อันนี้ก็ไม้เมียดแอจั่งซี้ ก็ตายเด้อพี่น้อง อืมมันตายเขาเจ้าก็มาตัดเอาไปเฮ็ดค้าง ค้างบักถั่ว เป็นที่สาธารณะพี่น้องจ๋า นี่เดี๋ยวเบิ่ง ผักติวม่นนี่ เห็นบ่พี่น้อง มันก็เกิดดีดีดีเด้พุ่นน่ะ แม่นเบิดเด้พี่น้องนี่นี่แม่นเบิดเลย กำลังพอดีๆนี่พี่น้อง ผักติวม่น นี่ต้องเก็บอัน อันหมูยอดมันขาวๆจังซี่พี่น้องค่ะ มันสีส้มนิดๆกรอบ เวลาเฮากินเฮาเคี่ยวยำจังสิแซ่บเด้พี่น้องเอ้ย พี่น้องอีสานเฮาคงสิฮู้อยู่ดอก อืมแต่คนไทยก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิรู้เรื่องบ่นี่ ผักบ้านเฮานี่เนาะพี่น้องเนาะ อืมมื้อนี้พาไป ชมป่า เออ เข้าป่าเข้าโคกไปทั่วไปทีบล่ะ บ่ได้เอากล้องมาเด้อพี่น้องเด้อ สิพามาเบิ่งแหน่ว่ามื้อนี้ได้หยังแหน่ เอ้ย กล้องสิสั่นแหน่เด้อจ้า เออ มากับรถคู่ใจนี่ล่ะได้จอด นี่ได้อีหยังนี่ โอ้ได้ดอกกระเจียวจักต้มหนึ่งนี่ล่ะพี่น้องคะ ดอกกระเจียว ป่าป่าเฮานี่ล่ะ ได้แนวแล้ว ได้แนวกินละ อืม อืมทางไปนาพี่น้องนี่ก็ป่า พามาชมขอบคุณ เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อ